นี่คุณมายุ่งกับโทรศัพท์ฉันทำไม มันเป็นของส่วนตัวนะ
ดา ผมรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วนะ
เรื่องอะไร
เราอยู่มาด้วยกัน10 ปีอะ เรื่องแค่เนี้ย เล่าให้ผมฟังได้ไหม
ฉันกับเขาก็เป็นแค่เพื่อนกันน่ะ
เพื่อนกันงั้นเหรอ ผมไม่ได้โง่นะคุณ
คุณ ฉันขอโทษ
คุณฟังผมนะ คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย ผมต่างหาก ถ้าผมทำงานให้น้อยลง ผมคงมีเวลาดูแลคุณมากกว่านี้ ผมขอโทษนะ
คุณเข้าใจฉันใช่ไหม
ใช่ ผมเข้าใจคุณ คุณลองคิดดูดีๆนะ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดอะ ที่ผมหามาได้ ถ้าเขาจะมาเอาไปอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลยนะ
เขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก พี่เชื่อฉันสิ
งั้นผมขอลองใจอะไรหน่อยได้ไหม
ลองใจ ลองใจยังไง
เอาอย่างนี้ เราลองไปเซ็นใบหย่ากัน โดยที่คุณอะ มอบทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างให้กับผม ถ้าเขารักคุณจริงอะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเขาหลอกคุณอะ คุณค่อยกลับมาหาผม อย่างน้อยอะ คุณก็ยังมีผมอยู่ อย่างนี้โอเคไหม
ลองดู
งั้นเราไปเซ็นใบหย่ากันเลยไหม
ไป
ไป
พี่อาร์ม ฉันมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
ฉันหย่ากับเขาแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
แล้ว เรื่องเงินล่ะเขาว่าไงบ้าง
เรื่องเงินนะ เงินกับทรัพย์สินน่ะ ฉันยกให้เขาหมดเลย
<laughs> ยกให้เขาหมดเลย <laughs> มึง กูว่ากูโง่แล้วนะ มึงโง่กูอีกเหรอ ยก
โง่อะไรพี่อาร์ม จากเนี้ย เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วนะพี่ดีใจไหม
<laughs> มึงไม่มีเงิน กูไม่มีเงิน แล้วต่อไปจะทำหาอะไรมึงจะเอาที่ไหนแดก กูว่ามึงกับกูอะเลิกกันดีกว่า
พี่อาร์ม ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้
มึงไม่มีเงินแล้วกูจะอยู่ยังไงทุกวันนี้ กูอยู่ก็เพราะว่าเงินกับมึง แต่มึงไม่มีอะไรอ่ะ กูหาคนใหม่ดีกว่า กูว่ากูโง่ มึงยังโง่กูอีกเนาะ นู่นประตูมึงกลับไปเลย
พี่อาร์ม พี่อาร์ม โธ่ นี่คงเป็นท่าแท้ของมึงสินะ ดีนะ ที่วางแผนไว้กับพี่หลี่ ไม่งั้น กูคงหมดตัวแน่ๆ เฮงซวย พี่หลี เป็นแบบที่พี่พูดจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม ผมบอกคุณแล้ว
คงไม่มีใครรักฉันเท่าพี่แล้วแหละ
คุณเก็บข้าวของของคุณน่ะ แล้วออกจากบ้านผมไปซะ
พี่หลี แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เรื่องของคุณสิ เราหย่ากันแล้วนะ
นี่พี่หลอกฉันเหรอ
หลอกนั่นเหรอ คุณกล้าใช้คำว่าหลอกเหรอ คุณหลอกผมมาโดยตลอด และคิดจริงเหรอ ว่าผมจะรับไอ้บ้านนั่นน่ะเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับผม เอาสิ ตบเลย ตบแรงๆ ผมรับคำขอโทษ เป็นเงินสดเท่านั้น
พี่หลี พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ